ปล่อยกุ้งนะครับ นี่ก็เดินทาง ปล่อยกุ้งก้ามกรามนะครับ เลิกงามยามดีนะครับวันนี้นะครับ กุ้งนะครับนะครับไซส์สวยๆเลยนะครับ
ถ่ายรูปแม่ไว้เพื่อน เพื่อให้แม่ไว้
สวยๆเลยนะครับ นี่เป็นกุ้งก้ามกรามนะครับ ไอ้ซี่เหลี่ยมมั้งนะครับ
อ้นครับผม
อ๋อพี่อ้นเนาะ นี่เป็นบ่อของพี่อ้นนะครับ มาทดลองเลี้ยงนะครับ พี่อ้นสวัสดีนะครับ
ครับผมสวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ เอากุ้งมาทดลองเลี้ยงเนาะพี่อ้นเนาะ
ครับผม
ทดลองเลี้ยงนะครับ ปกติก็ เลี้ยงปลาอยู่แล้วใช่ไหมครับหรือว่า
ปลาปากกับ
ตะเพียน
กุ้งฝอยครับผม
ปลาปากกับกุ้งฝอยนะครับที่เลี้ยงในบ่อนี้นะครับ
ครับผม
ปลาปากปลาปากเป็นแบบไหนครับพี่อ้นครับ
ปลากินพืช ปลาตะเพียน
เป็นปลากินเพียน
ภาษากลางปลาตะเพียน
ปลาตะเพียนบ้านเรา
อ๋อปลาตะเพียน
ครับ
อ๋อ โอเคครับ
รวมมันลอยอยากไม่เจอ
นี่นะครับ นี่ปล่อย
น่าจะใช้ได้อยู่ดอกอ้ายเพราะว่าปรับสภาพแล้วว่าเป็นหยัง
กุ้งนะครับทุกท่านครับ ปล่อยกุ้งนะครับบรรยากาศ
อาหารบ่อึด
บรรยากาศบ่อนะครับ นี่นะครับ บ่อสวยๆเลยนะครับ กัดให้เอาน้ำใส่อีกแต่ละถังจะน้อยนะครับให้มันได้เพราะน้ำห่อเห็ดมามันจะเป็นน้ำเย็น ปรับสภาพน้ำนะครับ ปล่อยกุ้งก้ามกรามนะครับนะครับบ่อเลี้ยงนะครับ บ่อเลี้ยงสวยๆสวยๆเลยนะครับ